ยินดีต้อนรับกลับมาสู่ช่องคารีวิววันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับการรีวิวสุดพิเศษของรถ SUV 2 คันที่กำลังเป็นกระแสแรงที่สุดในตอนนี้ นั่นคือ 2026 BYD EV และ Land Cruiser FJEV ซึ่งทั้งคู่มาพร้อมเทคโนโลยีใหม่ล่าสุด ดีไซน์สุดล้ำและสมรรถนะที่ไม่ธรรมดาบอกเลยว่านี่คือศึกแห่งอนาคตของรถไฟฟ้าแนวออฟโรดอย่างแท้จริง เริ่มจากภายนอกของ Land Cruiser FJEV รถรุ่นนี้ยังคงเอกลักษณ์ความแข็งแกร่งแบบ Land Cruiser ไว้อย่างเต็มเปี่ยมแต่ถูกผสมผสานเข้ากับเส้นสายดีไซน์ยุคใหม่ กระจังหน้าแบบปิดที่ให้ความรู้สึกเรียบแต่ดุดัน ไฟหน้าเลดแบบเรียงเส้นพร้อมกันชนหน้าทรงหนาสื่อถึงพลังและความพร้อมในการลุยทุกเส้นทาง ด้านข้างตัวรถเสริมด้วยล้ออัลลอยขนาดใหญ่และซุ้มล้อสีดำด้านที่ดูเท่และมั่นใจ ส่วนด้านท้ายมาพร้อมไฟท้ายดีไซน์แนวนอนที่ให้ความรู้สึกทันสมัยและบึกบึนในเวลาเดียวกัน ในขณะที่ BYD EV รุ่นปี 2026 มาในสไตล์ที่แตกต่างอย่างสิ้นเชิง โดดเด่นด้วยเส้นสายโค้งมนลู่ลมและความหรูหราแบบรถยุโรปภายนอกเน้นการออกแบบที่เรียบหรูแต่แฝงด้วยพลัง เทคโนโลยีแอโรไดนามิกช่วยลดแรงต้านลม และไฟหน้าแมทริกเลดที่ฉลาดสามารถปรับตามมุมเลี้ยวได้อัตโนมัติ ตัวถังเคลือบสีฟ้าเมทัลลิกสะท้อนภาพแห่งพลังงานสะอาดอย่างแท้จริง เปิดประตูเข้าไปด้านในเราจะพบกับภายในของ Land Cruiser FJEV ที่เน้นความทนทานและความสะดวกสบาย พวงมาลัยหุ้มหนังแท้พร้อมปุ่มควบคุมมัลติฟังก์ชัน หน้าจอสัมผัสกลางขนาดใหญ่กว่า 14 นิ้วรองรับระบบสั่งงานด้วยเสียงและฟีเจอร์เชื่อมต่อสมาร์ทโฟน เบาะนั่งแบบหนังสังเคราะห์นุ่มพิเศษ รองรับการปรับไฟฟ้าและระบบทำความร้อน ภายในตกแต่งด้วยวัสดุสีดำด้านและอลูมิเนียมขัดลายให้ความรู้สึกแข็งแรงแบบออฟโรดแท้ๆ ส่วน BYD EV นั้นภายในหรูหรากว่ามากเหมาะกับคนที่ชอบเทคโนโลยีและความเงียบสงบ ห้องโดยสารโอบล้อมด้วยแสงไฟ ambient light รอบคันหน้าจอกลางขนาด 15.6 นิ้วหมุนได้ทั้งแนวตั้งและแนวนอนระบบเสียงจาก Dynaudio สร้างบรรยากาศเหมือนอยู่ในโรงภาพยนตร์ เบาะนั่งปรับไฟฟ้าเต็มรูปแบบพร้อมระบบระบายอากาศและนวดในตัว วัสดุภายในใช้หนังแท้และไม้ตกแต่งระดับพรีเมียม มาดูกันที่สมรรถนะการขับขี่ทั้งสองคันใช้ระบบขับเคลื่อนไฟฟ้าเต็มรูปแบบ แต่ต่างกันในแนวทาง Land Cruiser FJEV ใช้มอเตอร์คู่ให้กำลังรวมกว่า 450 แรงม้าแรงบิดสูงถึง 700 นิวตันเมตร พร้อมระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ 4WD ที่พัฒนาใหม่ใช้แบตเตอรี่ขนาด 800V สามารถชาร์จเร็วจาก 20%ถึง 80%ได้ภายในเวลาไม่ถึง 25 นาทีเหมาะสำหรับสายลุยที่ต้องการพลังและความมั่นใจทุกเส้นทาง BYD EV รุ่นใหม่ใช้ระบบมอเตอร์เดี่ยวประสิทธิภาพสูง ให้กำลังประมาณ 350 แรงม้าเน้นความนุ่มนวลและเงียบขณะขับขี่ ระยะทางวิ่งต่อการชาร์จ 1 ครั้งอยู่ที่ประมาณ 600 กิโลเมตร ใช้เทคโนโลยี Blade Battery ที่ขึ้นชื่อเรื่องความปลอดภัยและอายุการใช้งานยาวนาน ระบบช่วงล่างปรับอัตโนมัติช่วยให้เกาะถนนดีเยี่ยมในทุกสภาพการขับขี่ สุดท้ายเรื่องราคา Land Cruiser FJEV 2026 คาดว่าจะเปิดตัวที่ประมาณ 3.5 ล้านบาทไทยส่วน BYD EV 2026 จะเริ่มต้นราว 2.4 ล้านบาท ซึ่งถือว่าคุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับเทคโนโลยีและความหรูหราที่ให้มา ทั้งสองคันนี้ต่างมีเสน่ห์ในแบบของตัวเอง Land Cruiser FJEV เหมาะกับคนรักความแข็งแรงและสไตล์ออฟโรด ส่วน BYD EV เหมาะกับคนเมืองที่ชื่นชอบความหรูหราและเทคโนโลยีล้ำสมัย คุณคิดว่ารถคันไหนเหมาะกับคุณมากกว่ากัน คอมเมนต์บอกเราไว้ด้านล่างแล้วอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามช่องคารีวิวเพื่อไม่พลาดรีวิวใหม่ๆนะครับ